สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนเลยคลิปนี้ก็พบกับผม rungch ในช่อง rungch ครับผม ช่องที่มอบความบันเทิง ความสนุก อ่าหลายๆอย่างเกี่ยวกับเกมต่างๆครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผมในเกม WarRobots นั่นเองครับผม คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องบั๊กกันครับผม ว่าปัจจุบันนี้มีบั๊กอะไรบ้างเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆเนาะที่ส่ง fan art เข้ามาครับผม ก็สามารถส่ง fan art เข้ามาได้ครับผม ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเกม WarRobots เนาะก็เป็นเกมอะไรก็ได้ หรือเป็นภาพอนิเมะสวยๆ หรืออะไรก็ได้ครับผม ก็ส่งเอ่อเข้ามาได้ทาง ไลน์ ไอ ดี ของผมนั่นเอง ซึ่งผมขึ้น ไลน์ ไอ ดี ให้ตลอดเนาะในช่องของผมนี่ ก็จะบอก ไลน์ ไอ ดี ไว้ตลอดเลยก็ส่งเข้ามาครับผม ก็จะเป็นกิจกรรมของช่องเราเนาะต่อไปเรื่อยๆ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้เพื่อนๆน้องๆเนี่ยใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับผม ก็คือเป็นการส่ง fan art เข้ามาได้หลากหลายรูปแบบเนาะผมก็จะโพสต์เอ่อทุกเช้าเนาะก็จะจะโพสต์ทุกเช้าเมื่อมีผลงานใหม่ๆเข้ามาครับผม อะไรประมาณนี้เลย โอเค เราพูดถึงบั๊กกันนะครับผมบั๊กในเกมนี้แต่ก่อนเนี่ยมันมีหลายอย่างเนาะเช่นอย่างเช่นออหมิงเนี่ยบินได้เนาะเอ้ยกดผิดครับผม เอ้าโปรโมชั่นก็มา นี่ครับ อย่างเช่นออหมิงเนี่ยมันลอยอยู่กลางอากาศได้เนาะบินได้โดยไม่ลงเลยก็มี ยืนอยู่บนนั้น แมงมุมสามารถปีนขึ้นไปในที่สูงได้อะไรประมาณนี้ครับผมบั๊กต่างๆเนาะถ้าเพื่อนๆเนี่ยเคยเจอบั๊กแบบไหนเนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้เลยเนาะปัจจุบันครับผมเมื่อกี้เป็นตัวอย่างเนาะตอนนี้มาถึงช่วงปัจจุบันนี้ครับผมเจ้าออจุนของเรานี้ก็มีติดบั๊กด้วยเช่นเดียวกันครับผมบั๊กของเจ้าออจุนนี้ก็คือ เมื่อบินขึ้นไปแล้วพ่นไฟเนี่ย พอลงพื้นแล้วไฟมันยังไม่หยุดพ่นครับเพื่อนๆเออผมเนี่ยเคยเจอสองครั้งแล้ว ซึ่งครั้งแรกที่ผมเจอเนี่ย ผมไม่ได้บันทึกเอาไว้เนาะแต่ครั้งที่สองเนี่ย ผมมาบันทึกเอาไว้ด้วยเนาะก็คือไม่ได้เป็นการโปรนะเพื่อน ไม่ได้เล่นแบบโปรหรือว่าเล่นแบบเออโกงหรือว่าอะไร แต่มันติดบั๊กครับผมบั๊กตัวนี้บอกได้เลยว่าถ้าออจุนติดบั๊กเนี่ยอยู่ได้นานมากๆเลยครับ คือเมื่อออจุนลงจากการบินแล้วเนาะมันจะทำการพ่นไฟตลอดเวลาครับผม เดินไปพ่นไป damage แรงด้วย ก็เลยทำให้เนี่ย เกิดปัญหาตัวนี้ขึ้นมาเนาะแต่เราจะไม่พูดถึงปัญหาเนาะเราคิดในแง่ดีก็คือว่ามันเป็นภาพที่แบบว่า ก็สนุกไปเลยครับผม ผมเองก็บันทึกส่วนนี้ไว้ได้ด้วยเนาะก็เป็นการติดบั๊กของเจ้าออจุนเดี๋ยวไปดูกันครับผม ว่าเมื่อเรา คืออารมณ์ของคนติดบั๊กเนี่ยมันก็ดูสนุกกันเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น คนที่โดนบั๊กตัวนี้เข้าไปแล้วเนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โห อาจจะหัวร้อนกันได้เลยทีเดียวครับเพื่อนๆอะไรประมาณนี้ครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสนุกๆเนาะไม่ได้ไม่ได้มาโจมตีเรื่องบั๊กหรือโจมตีเกมแต่อย่างใดเนาะเพราะว่าผู้พัฒนาเนี่ย เขาก็กำลังแก้ไขอยู่ เพราะว่าบั๊กที่มันผ่านมาเนี่ยก็ได้รับการแก้ไข จนเกือบหมดแล้วเนาะเกม WarRobots นี้เป็นเกมที่ค่อนข้างถือว่าสมดุลแล้วก็สมบูรณ์เป็นอย่างมากเนาะสำหรับเกมหุ่นยนต์ณปัจจุบันนี้โอเคเดี๋ยวเราไปดูเลยครับผม ว่า ผมอะ เวลาติดบั๊กเนี่ยแต่บอกตรงว่าแม่ ผมกลัวมากเลยกลัวจะโดนรายงานว่าเป็นโปรครับผม กลัวมากๆเลยนะไม่ใช่โปรนะครับผมมันเป็นการติดบั๊กไปดูครับผมว่ามันติดบั๊กกันยังไงไปเลยและเกมจะสนุกแค่ไหน ไปชมกันนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็เข้ามาสู่ในเกมกันแล้วครับผมก็เป็นการเล่นเกมแบบปกติครับไม่มีอะไรมากมายเนาะตอนนี้ผมก็จะเอาหุ่นเจ้าเนมิซิสลงมาก่อนนะครับผม อ่าอันนี้ผมเป็นการ พากอ่าหลังจากที่มีการบันทึกเอาไว้เนาะ ถ้ามันติดขัดยังไงก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะ โอเคครับผมไปต่อกันเลยเจ้าเนมิซิสของผมเนี่ยแม่ ก็ลองนำมาใช้เล่นดูครับผมว่า ช่วงนี้เนมิซิสเนี่ย เออมันเป็นยังไงบ้างนะ ก็เห็นเขาใช้เอลิสกันครับผมผมก็เลยใช้เนมิซิสบ้างเนาะเอลิสผมก็มีแต่ว่ายังไม่อยากเอามาเล่นตอนนี้ครับผมก็เป็นโล่สีม่วงเหมือนกัน ก็นี่ครับ ยิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆผมติดปืนความร้อนเนาะ อ่าติดปืนความร้อนไปสองกระบอกเลยเพิ่งเลเวลเจ็ดเท่านั้นครับผม อาศัย skill ติดตัวของเจ้าเนมิซิสในการทำ damage ครับจังหวะนี้ ตอนนี้ก็เป็นเกมเกี่ยวกับการยึดจุดสัญญาณครับผม ตอนนี้เพื่อนๆเราก็ยึดจุดสัญญาณแล้ว โอ้ ยิงครับยิงยิงยิง นี่ครับเนมิซิสก็มีข้อดีตรงนี้แหละครับผม เปิดโล่ม่วง ได้รวดเร็วเนาะ cooldown ไวมากๆแต่ก็ระยะเวลาในการใช้โล่ก็เร็วมากๆเช่นเดียวกันนี่ครับเปิดโล่ยิงสู้เลย ยิงนะครับผมอือหือจังหวะนี้ นี่ครับ โอ้โหโดนยิงอย่างหนักครับผมเรียบร้อยครับผมนี่โดนเจ้าออจุนเผาไปเรียบร้อยครับผมจังหวะแค่ไม่กี่ เอ่อยังไงอ่ะไม่นาน ก็สามารถทำให้นิมิตี้ผมเนี่ย แตกได้เลยทีเดียวตอนนี้ก็มาเจอเจ้าสกอร์เปียนกันบ้างครับผมช่วงนี้ยังไม่ได้ติดบั๊กอะไรเนาะเดี๋ยวมันจะไปติดบั๊กตอนช่วงที่ผมเนี่ยใช้เจ้าหุ่นออจุนครับผมตอนนี้เกมยังดำเนินการไม่อย่างดีครับผมยิงยิงสกอร์เปียนว่าไงอือหือ บินหนีไปได้นิดเดียวเท่านั้นครับผม เกือบจะคิวอยู่แล้ว แหม เป็นเกมที่ค่อนข้างสนุกมากครับและตึงมือดีเหมือนกันนะก็ถือว่าสนุกมากๆตอนนี้ผมก็กำลังเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกำลังเร่งครับผมเร่งที่จะให้ได้ระบบปฏิบัติการที่มีโดรนให้อยู่ครับผมเพราะผมกะว่าถ้าเกิดผมทำได้ถึงโดรนเนี่ยผมก็จะเติมเนาะ น่าจะอยู่ปฏิบัติการที่สามสิบเจ็ดหรือสามสิบเก้าอะไรประมาณนี้ละมั้งสามสิบเจ็ดมั้ง จำไม่ได้แล้วครับผมก็พยายามเร่งอยู่มากๆเลย ก็ แหมถ้าทำไม่ถึงโดรนนี่ก็อาจจะไม่ได้เติมเนาะ อยากได้โดรนมากๆครับผม เงินก็ยังไม่ค่อยมีเลยแต่ก็กำลังเร่งทำอยู่นี่ก็ยิงครับยิงเรื่อยๆเป็นการจุอ้าจุอ้านะครับผมวิ่งยิง เรียบร้อยครับผมอย่างนี้ คงจะทนไม่ได้แล้วครับผมเราวิ่ง เป็นวงกลมแบบนี้คู่ต่อสู้ไม่มีเพื่อนในการมาช่วยเหลือเลยเนี่ยเรียบร้อยคิวไปอีกแล้วนี่แล้วเราก็เพิ่งมาโดนยิงตรงนี้ครับผม ตอนนี้ศัตรูก็ยึดจุดสัญญาณได้สามจุดแล้วโอ้โหโดนหนักมากๆครับผมตอนนี้ เรียบร้อยครับผม สกอร์เปียนโอ้โห วิ่งทงโทงแบบนี้ก็เรียบร้อยนี่ครับผม ในที่สุดเจ้าตัวปัญหาก็มาแล้วครับผมนี่เลย ประมาณนี้เลยครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมนี่ครับจังหวะนี้ครับผมเมื่ออจุนบินลงมานี่ครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าไฟมันพ่นตลอดเลยครับผม ผมก็สังเกตเห็นแล้วอ้าวมันติดบั๊กอีกแล้วครับผม นี่ครับพ่นตลอดเลยผมก็เลยแหมสองจิตสองใจนี่ครับพ่นไปเรื่อยครับผมคิวไปแล้ว ก็พ่นไปเรื่อยๆเนาะ กะว่าแหมเอามาใช้ประโยชน์ซะเลยไหนๆมันก็ติดบั๊กแล้ว ก็พ่นไปเรื่อยๆครับผมเพื่อนๆสังเกตดูให้ดีนะครับผม damage มันค่อนข้างรุนแรงมากๆครับนี่ครับ ทั้งยิงทั้งพ่นเดินไปเลยครับผมนี่ ด้วยความกลัวผมผมก็เลยตัดสินใจบินดีกว่าครับผมเพราะว่าไม่อยากให้อะไรอะโดนรายงาน <coughs> ขอโทษครับผมหรือโดนเข้าใจผิดนั่นเองครับผมก็เลยนะตัดสินใจบินเลยดีกว่าถ้าไม่งั้นนะผมจะเดินทั้งเกมเลยครับผมนี่ครับตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมเนี่ยกำลังกังวลอยู่ก็เลยทำให้โดนคู่ต่อสู้ยิงตอนนี้เราก็ยึดจุดสัญญาณได้สามจุดแล้วครับผม แล้วก็เออเขาเรียกว่าเกมเนี่ยรูปแบบเกมเนี่ยสูสีมากเลยครับผม ก็เราไปดูกันต่อนะครับผม เกมนี้ผมจะชนะไหมเนาะแม่เนี่ยครับการติดบั๊กอย่าลืมนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเจอบั๊กตัวไหนเนี่ย ก็สามารถครับผม ที่จะเอ่อ มาพูดคุยกันได้เนาะเป็นการพูดคุยแบบสนุกสนุกนะครับผมไม่ต้องดราม่าไม่ต้องอะไรเนาะเพราะก็อย่างที่บอกว่าเขากำลังแก้ไขอยู่ในทุกรูปแบบอยู่แล้วเลยเกม WarRobots เนี่ยเป็นเกมที่พัฒนาช่วงนี้ได้อย่างดีมากๆครับผม ตอนนี้ออมหมิงของเราก็ยิงกันเต็มที่ครับ ชึบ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  มีน้องๆถามว่าออมหมิงเนี่ยติดปืนอะไรดีที่สุดนะครับผมส่วนตัวผมบอกเลยว่าเป็นปืนชนิดนี้แหละครับที่ผมติดนี่แหละดีที่สุดครับผมเนื่องจาก damage ไม่ลดตามเส้นทางในการยิงด้วยหมายถึงว่าใกล้ไกลแค่ไหน damage คงที่ครับผม มี damage ที่รุนแรงรวดเร็วยิงปุ๊บหลบได้ปั๊บอะไรประมาณนี้เนาะไม่ต้องแช่ไม่ต้องรอ ให้แบบว่าต้องนานๆต้องเสียเวลาเนาะถ้าเป็นปืนความร้อน อ่าเป็นปืนขอโทษทีครับถ้าเป็นปืนพลังงานอีกแบบหนึ่งนั้นน่ะ ยิงที่หกร้อยเมตรเช่นเดียวกันแต่เมื่ออยู่ปลายสายมันก็ไม่ได้แรงอ้าวเข้ามาใกล้ๆแบบนี้ว่าไงครับผม โอ้โหบี้เข้ามาบี้หรือถอยไม่เห็นเราเนาะกำลังยิงเพื่อนเรา เข้ามาใกล้ๆแบบนี้ก็ต้องเจอของดีที่เพื่อน bye bye ไททันไปแล้วครับผม bye bye ไททันไปเรียบร้อยแล้ว ก็แตกไปในที่สุดเนาะตอนนี้จุดสัญญาณเรากลับมาเริ่มนำอีกครั้งครับผม ตอนนี้ผู้เล่นของเราอยู่ครบเลยแต่ศัตรูนั้น อ้าว เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยว่าไม่ครบตอนนี้ครบแล้วครับผมสงสัยจะเป็นการอ่านี่ครับ เขาเรียกว่าเป็นการวางแผนทางด้านยุทธศาสตร์ เรียบร้อยผมก็แตกไปในที่สุดครับผม มา ถึงคิวเจ้าลาวาน่ากันบ้างแล้วครับผมเจ้าลาวาน่าตัวโปรดของผมนั่นเองครับผม ตอนนี้ผมก็ โชคดีเปิดได้ลาวาน่าอีกตัวหนึ่งแล้วตอนนี้กำลังอัปเกรดอยู่ครับผม กำลังอัปเกรดให้กลับมาเล่นได้ในลีกนี้เนาะ แล้วก็ติดปืนไฟมาด้วยครับผมเพื่อจะให้เพื่อนๆเนี่ยจะได้ไม่ต้องเบื่อกันแล้วก็จะได้แบบว่าโอ้พี่ไม่ใช้ปืนไฟเลยอะไรประมาณนี้เนาะอ่ะคราวนี้ก็จะลองใช้ปืนไฟมาเล่นบ้างแล้วนะ เพื่อทำให้เพื่อนๆเนี่ย เห็นมุมมองใหม่ๆเกี่ยวกับเกมบ้างเนาะ จะได้ไม่จำเจ โอเค นี่ครับผมตอนนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วครับผมเพราะว่า รูปแบบเกมเราเนี่ยน้ำโด่งกันเลยทีเดียวครับผมแล้วเนี่ยลาวาน่าเนี่ยสุดยอดจริงๆครับผมโดนกันหน่ำ Summer Sale ขนาดนี้ก็ยังรอดเนาะเลเวลไม่ได้สูงมากครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็ถึงช่วงท้ายคลิปกันแล้ว ยังไงก็ต้องขอลาไปก่อนครับผมเพื่อนๆบ๊ายบาย